เผยข้อมูล Samsung Galaxy M ห้าสี่ ห้า จี บน Geekbench ใช้ชิป Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ให้แรม แปด กิก คาดเปิดตัวต้นปีหน้า เรียกว่ามีข้อมูลของสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A และ Galaxy M รุ่นใหม่เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของ Galaxy M ห้าสี่ ห้า จี ที่ถูกทดสอบบนแพลตฟอร์ม Geekbench จึงได้เผยผล Benchmark ออกมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy M ห้าสี่ ห้า จี ที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ็ม ห้าสี่หก บี ได้ผ่านการทดสอบ Geekbench ห้า ทำคะแนน Single Core อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ สองพันหกร้อยเก้าสิบหก คะแนน บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ใช้ชิปรหัส เอส ห้า อี แปดแปดสามห้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ให้แรมมาที่ แปด กิก นอกจากนี้แหล่งข่าวยังคาดอีกว่าน่าจะมีเวอร์ชันแรม หก กิกอีกด้วยครับ การที่สมาร์ทโฟนรุ่นที่ผ่านการทดสอบบน Geekbench แล้ว จึงหมายความว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ